สวัสดีค่ะ พบกับจินดานะคะ วันนี้ตำกล้วยค่ะ ใส่ตะไคร้เข้าไปแล้ว ตำกล้วยแซ่บๆ มากินตำกล้วยกันนะคะ อากาศอย่างนี้ต้องกินตำกล้วยค่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ฝนก็ไม่ตก
ใช่เหรอ อากาศ
เออ เนี่ยตำกล้วย ไม่ร้อนก็ไม่ตก ถ้าร้อนมากก็ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ อากาศแบบนี้แหละ อึมครึม อึมครึม กล้วยน่ากินมาก เรียกกล้วยอะไรเนี่ย
ตานี
กล้วยตานีนะคะอันนี้ ต้องใช้กล้วยตานีตำอย่างเดียว กล้วยเขาก็มีสรรพคุณของเขาแตกต่างกันไป ตำได้มั่ง แล้วก็มะม่วง มะม่วงแรด หรือน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นะจ๊ะ เปรี้ยว
มะยมก็ใส่มะยม
อ๋อ ถ้ามีมะยมก็ใส่มะยมนะคะ ถ้าเราไม่มีมะยมก็ใส่มะม่วงแทน ยั่วๆ กันไปเลย แค่กำลังตำนี่ก็น้ำลายไหลแล้ว มันต้องใช้แรงหน่อยใช่ไหมคะ ตำกล้วยเนี่ย เพราะมันต้องตำให้ละเอียด ตำกล้วยกับตำถั่วอันไหนแรง ต้องใช้แรงมากกว่ากัน
พอกัน
พอกัน
แรงกว่า
ต้องตำกล้วยแรงกว่า หอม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 ตะไคร้ ใส่มะเขือขื่นด้วยนะ ก็ใส่มะนาว มะนาวนี่ต้องมะนาวแป้น แล้วก็เขียวๆ มันจะหอม ใส่น้ำมะขาม ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าค่ะ ปลาร้านี่ต้องเยอะหน่อย ต่อด้วยปูเค็ม ก็น้ำตาลนิดหน่อย ไม่นิดหรอก แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ไม่ต้องชิมค่ะ แม่ค้านี่แบบฝีมือ หมวกเขาลืมตั้งนานแล้วเธอ หมวก
ป้าเธอเก็บเร็วแท้
ไลน์แมนนะคะ สั่งไลน์แมนตำกล้วย ไลน์แมน สั่งตำกล้วยถุงเดียวใช่ไหม เสร็จแล้วจ้า นำส่งนะคะ ร้านป้าบูนค่ะ ตำกล้วยไลน์แมนค่ะ คลิปนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามค่ะ บ๊ายบาย ร้านจินเก็บแล้ว